การตั้งจิตในกายคตาสติเป็นเสาหลักอย่างดีของจิตพิขุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษจับสัตว์หกชนิดอันมีที่อยู่อาศัยต่างกันมีที่เที่ยวหากินต่างกันมาผูกรวมกันด้วยเชือกอันมั่นคงคือเขาจับงูมาผูกด้วยเชือกเหนียวเส้นหนึ่งจับจระเข้จับนกจับสุนัขบ้านจับสุนัขจิ้งจอกจับลิง มาผูกด้วยเชือกเหนียวเส้นหนึ่งเส้นหนึ่งแล้วผูกรวมเข้าด้วยกันเป็นปมเดียวในท่ามกลางปล่อยแล้วพิขุทั้งหลายครั้งนั้นสัตว์เหล่านั้นทั้งหกชนิดอันมีที่อาศัยและที่เที่ยวต่างๆกันก็ยื้อแย่งฉุดดึงกันเพื่อจะไปสู่ที่อาศัยที่เที่ยวของตนของตนงูจะเข้าจอมปลวกจระเข้จะลงน้ำนกจะบินขึ้นไปในอากาศ สุนัขจะเข้าบ้านสุนัขจิ้งจอกจะไปป่าช้าลิงก็จะไปป่าครั้นเหนื่อยล้ากันทั้งหกสัตว์แล้วสัตว์ใดมีกำลังกว่าสัตว์นอกนั้นก็ต้องถูกลากติดตามไปตามอำนาจของสัตว์นั้นข้อนี้ฉันใดพิขุทั้งหลายพิขุใดไม่อบรมทำให้มากในกายะตาสติแล้วตาก็จะฉุดเอาพิขุนั้น ไปหารูปที่น่าพอใจรูปที่ไม่น่าพอใจก็กลายเป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยแงหูก็จะฉุดเอาพิขุนั้นไปหาเสียงที่น่าฟังเสียงที่ไม่น่าฟังก็กลายเป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยแงจมูกก็จะฉุดเอาพิขุนั้นไปหากลิ่นที่น่าสูดดมกลิ่นที่ไม่น่าสูดดม ก็กลายเป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะกขยงลิ้นก็จะฉุดเอาพิขุนั้นไปหารสที่ชอบใจรสที่ไม่ชอบใจก็กลายเป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะกขยงกายก็จะฉุดเอาพิขุนั้นไปหาสัมผัสที่ยั่วยวนใจสัมผัสที่ไม่ยั่วยวนใจก็กลายเป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะกขยงและใจ ก็จะฉุดเอาพิขุนั้นไปหาธรรมารมที่ถูกใจธรรมารมที่ไม่ถูกใจก็กลายเป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะกขยงข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันพิขุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษจับสัตว์หกชนิดอันมีที่อยู่อาศัยต่างกันมีที่เที่ยวหากินต่างกันมาผูกรวมกันด้วยเชือกอันมั่นคงคือเขาจับงูมาผูกด้วยเชือกเหนียวเส้นหนึ่ง จับจระเข้จับนกจับสุนัขบ้านจับสุนัขจิ้งจอกจับลิงมาผูกด้วยเชือกเหนียวเส้นหนึ่งเส้นหนึ่งครั้นแล้วนำไปผูกไว้กับเสาเขื่อนหรือเสาหลักอีกต่อหนึ่งพิกุทั้งหลายครั้งนั้นสัตว์ทั้งหชนิดเหล่านั้นอันมีที่อาศัยและที่เที่ยวต่างๆกันก็ยืแย่งฉุดดึงกันเพื่อจะไปสู่ที่อาศัยที่เที่ยวของตนของตน งูจะเข้าจอมปลวกจะระเข้จะลงน้ำนกจะบินขึ้นไปในอากาศสุนัขจะเข้าบ้านสุนัขจิ้งจอกจะไปป่าช้าลิงก็จะไปป่าภิกขุทั้งหลายในการใดแลความเป็นไปภายในของสัตว์ทั้งหชนิดเหล่านั้นมีแต่ความเมื่อยล้าแล้วในการนั้นมันทั้งหลายก็จะพึงเข้าไปยืนเจา้านั่งเจา้านอนเจา้า อยู่ข้างเสาเขื่อนหรือเสาหลักนั่นเองข้อนี้ฉันใดพิกุทั้งหลายพิกุใดได้อบรมทำให้มากในกายะ,ะตาสติแล้วตาก็จะไม่ฉุดเอาพิกุนั้นไปหารูปที่น่าพอใจรูปที่ไม่น่าพอใจก็ไม่เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะขย,ยงหูก็จะไม่ฉุดเอาพิกุนั้นไปหาเสียงที่น่าฟัง เสียงที่ไม่น่าฟังก็ไม่เป like. ็นสิここ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยงจมูกก็จะไม่ฉุดเอาพิขุนั้นไปหากลิ่นที่น่าสูดดมกลิ่นที่ไม่น่าสูดดมก็ไม่เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยงลิ้นก็จะไม่ฉุดเอาพิขุนั้นไปหารสที่ชอบใจรสที่ไม่ชอบใจก็ไม่เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยงกาย ก็จะไม่ฉุดเอาพิขุนั้นไปหาสัมผัสที่ยั่วยวนใจสัมผัสที่ไม่ยั่วยวนใจก็ไม่เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะขย,ยงและใจก็จะไม่ฉุดเอาพิขุนั้นไปหาธรรมารมที่ถูกใจธรรมารมที่ไม่ถูกใจก็ไม่เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะขย,ยงข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันพิขุทั้งหลาย คำว่าเสาเขื่อนหรือเสาหลักนี้เป็นคำเรียกแทนชื่อแห่งกายะคตาสติพิกุทั้งหลายเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้พวกเธอทั้งหลายพึงสำเหนียกใจไว้ว่ากายะ,ะตาสติของเราทั้งหลายจักเป็นสิ่งที่เราอบรมกระทําให้มากกระทําให้เป็นยานเครื่องนำไปกระทําให้เป็นของที่อาศัยได้เพียรตั้งไวเง้เนือง เพียรเสริมสร้างโดยรอบคอบเพียรปารบสม่ำเสมอด้วยดีดังนี้พิขุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้ด้วยอาการอย่างนี้แล